สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ มาพบกับแนวทางหวยฮานอยครับผมเป็นฮานอยสูตรแยกนะครับผม วันที่3เดือน6ปี67นะครับ ก็มาขอแก้มือนะครับผมเมื่อวานนี้ผมสรุปเลยนะ ไม่เข้าสักหน่อยเลย ฮานอยพิเศษ พิเศษเนาะให้ฮาออกมาฮาฮานอยปกติกับ VIP นะออกเหมือนกันเลย บนล่างนะครับผมเหมือนกันเลย จบเลยเมื่อวานนี้อ่ะ แก้มือนะครับผมวันนี้ขอแก้มือ วันนี้เข้าแน่นอนครับผม ฮานอยเฉพาะกิจเด่นวันนี้7กับ8 7กับ8นะ70 73 74 80 83 84 76 86 71แล้วก็75ครับผม ฟัน7นะครับผม70 73 74 7 70 73 74แล้วก็80นะครับผม โอเคนะครับ จบไปแล้วสำหรับเฉพาะกิจนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพิเศษ วันนี้ก็7กับ8 7กับ8แล้วก็จะมี72 70 74 82 80 84 73 83 79ครับผมแล้วก็75ฟัน7นะครับผม ฟัน7นะ72 70 74แล้วก็82 72 70 74 82นะครับผม สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วครับผมต่อไป นะครับผมก็จะเป็นปกติ 7กับ8นะครับผม7กับ8ก็จะมี72 71 79 82 81 89นะครับผม กันไว้ด้วยนะครับก็จะมี76 86 75ครับผม แล้วก็80ตัวเน้นนะครับก็จะมี72ครับผม71 79แล้วก็82ตัวฟันเนาะเป็นเลข7ครับผม ฟัน7นะครับผม โอเคนะครับก็จบไปแล้วครับผม ฮานอยปกตินะครับจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอย สุดท้ายครับผม VIP หวยไม่เข้ารู้สึกเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกเหนื่อยๆท้อๆยังไงก็ไม่รู้ สุดท้ายนะครับผม2กับ1 2กับ1 2 5 2 6 2 0 1 5 1 6 1 0 24 14 29 27อีกตัวหนึ่งครับผม28ตัวแถม มีตัวแถมนะครับ28ตัวฟันนะครับเป็นเลข <coughs> 2นะครับผม ฟัน2เนาะ2ก็จะมี25ครับผม26 20 25 26 20 16 25 26 20แล้วก็16นะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมสูตรแยกนอย 4 นอยนะก็ จบลงไปแล้ววันนี้ก็ขอให้มีขอให้มาครับผม วันนี้ขอให้เข้านะเมื่อวานนี้สลบวันนี้ก็ต้องเข้าแน่นอน มาแน่นอนวันนี้ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเป็นคลิปหวยลาวพัฒนานะครับ สวัสดีครับ